สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาเปิดราคาจ้าเปิดราคาควายแม่นางแม่สาวจ้า ของพ่ออุลิศ ราชาภักดีจ้าผู้ซอยหมู่11บ้านโนนสะอาดตำบลบ่อใหญ่อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามเฮาจ้ากะมาไปเบิ่งว่าเราสิเปิดราคาหลายปานใดเนาะจ้าเพราะว่าเป็นควายแม่สาวแม่นางจ้า พร้อมที่สิไปพัฒนา ผสมพันธุ์เอาพ่อพันธุ์ดีๆจ้ากะเฮามาไปเบิ่งจ้าว่าเราสิเปิดหลายปานใดมื้อนี้ สวัสดีจ้า มื้อนี้ มาพามาชมควายพ่อกาจ้าพ่อกา
พ่ออุลิศราชาภักดี
พ่ออุลิศราชาภักดีจ้า
ผู้ช่วยหมู่11นี่ล่ะ
ผู้ซอยหมู่11บ้านโนนสะอาดจ้าตำบลบ่อใหญ่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามจ้ามื้อนี้พามาเปิดราคาจ้า เปิดราคา ควายพัฒนาจ้า กำลังพัฒนา มันสิได้ประมาณจักเดือนจักอายุจักเท่าใดแล้ว
ประมาณปี8 เดือนนี่หรอก
ตา ปีกว่า
ปีกว่า
ควายได้อายุปีกว่าจ้ะ เป็นควายสาวจ้ะพี่น้องจ้าเบิ่งเด้อเบิ่ง แขนอันตันดีดี <laughs> ฮู้ซ้ำฮู้หลายเนี่ยเจ้าของเพิ่นเลี้ยง แล้วก็คุ้นคนจ้ามาฮอดเพิ่นก็ให้จับให้บายเลยเนี่ยนี่แหละจ้าเจ้าของควายก็ได้ เอิ้นกันเล่นๆกับพ่อกาพ่อกาบ้านเฮานี่แหละจ้า เบิ่งเด้อพี่น้องให้ชมหมุนแน่พอหมุนแน่ ดูตูดจ้าดูตูด ดูตูดดูหางจ้า สูงกับประมาณเท่าใดจ้า ขอประมาณเอาเด้อจ้าพี่น้องจ้า
ประมาณเมตร30เลย
วางนี่แหละเนาะ ประมาณ
ประมาณ30เมตรนี่หรอก
เนี่ยจ้ะ
เลือดมาดิ แน่นอนเข้ามาเรื่อยๆนะ
นมไม่นมเพิ่นซื้อนมจ้ะ ตัวนี้แหละจ้าที่เพิ่นห้อง11จ้า11
นี่ก็เบี้ยจับแก้มมันเบี้ยจับแก้มมันเห็นบ่
10ใหญ่จ้า 10 ใหญ่
แม่ก็เบี้ยจับแก้ม
ฮู้จ้าฮู้เชื่องเชื่อง เชื่องเพิ่นเนี่ย เพิ่นนี่เชื่อง ดากเพิ่นก็ดีก้นเพิ่นก็ดีหางเพิ่นก็ดีพี่น้องจ้านี่ เพิ่นว่าขาเมียนกำไลพร้อมเด้แม่นบ่ หางเพิ่นเบิ่งเบิ่ง
ลงเข้า ลงพร้อม
เบิ่งก้นเพิ่นพี่น้องจ้า11 11เปิดราคาจ้าเปิดราคา
มันนี่ว่าอาบน้ำ ไปหาน้ำมีใส่อัน น้องข้อกับว่ากันเจ้าที่ขายบอกเลยยายกาแต่ว่าอยู่ตอนนี้แนว ผมก็ว่าท่านนั่นดอก กินน้ำมันนี่มัน
แม่ นี่จ้า แพ็คคูจ้าแพ็คคู พี่น้องจ้าเบิ้งเอาแพ็คคูได้จ้าเพิ่นเปิดทั้งสองตัวนี่ แต่ว่าตัวทั้งขวามือนี่ให้เบิ้งไปแล้วจ้า บัดนี้ก็สิมาเบิ้งตัวนี้จ้า ตัวนี้จ้านี่ สาวน้อยคือกันจ้า ความสูงกะบ่หนีกันจ้าเพิ่นเป็นแพ็คคูเลยเป็นควายรุ่นๆคือกัน สาวสดๆจ้าปีกว่าๆ ตัวนี้เปิดเท่าไหร่พ่อกา
ตัวนี้เปิด60,000ครับ
ตัวนี้เพิ่นว่า60,000จ้า
เขาให้ไว้
ตัวนี้เพิ่นว่า60,000 60คะแนน ตัวนี้60คะแนนจ้า เดี๋ยวสิพาชมจ้าพาชม ถ้าพี่น้องสนใจกะมาเบิ่งตัวจริงจ้า เนี่ยกะบ่ขี้ลายเด้จ้าพี่น้องจ้านี่ บ่ขี้ลายเลยล่ะ ถ้าเฮาสิเอาไปพัฒนาเนาะสำหรับแบบว่า ผู้ที่กำลังสิหาควายไปเลี้ยงพัฒนาผสมเอาลู
เลี้ยงง่าย
กอันควายยักษ์ควายใหญ่เนาะ กำลังพัฒนาได้จ้าเนี่ยเพราะว่ารุ่นนี้สิ กะราคากะ บ่สูงราคาโอ้ยงามนี่เด้อ นี่จ้าเบิ่ง ไข่อ่องป่อง พี่น้องจ๋าควายสาว60คะแนน60ถ้วนๆต่อรองได้บ่จ้าพ่อกาจ๋า
ที่ได้อยู่แล้วครับเพราะว่ามาถึงกันนะ
กะมาฮอดมาถึงกะสิได้อยู่ละจ้าได้ค่าน้ำมูกน้ำมันอยู่ล่ะพ่อกาแล้วว่า เบิ่งเด้อจ้าพี่น้องเบิ่งตูดเบิ่งหยังเพิ่น นี่จ้าเบิ่งหุ่นเบิ่งตูดเพิ่น
พร้อมที่สีผสมพันธุ์ได้แล้ว
กะปีกว่าๆบ่ทันได้ฮอด2 ปีเนาะคือสิอยู่วาง
ท่านฮอด ท่านฮอดปีดอกถึงปีนี่ล่ะ
บ่ บ่ฮอดก็ยังหน่อยจ้าอายุของควาย
เพราะว่ามาอยู่น้ำพอกับปีแล้วไหม
เออแมน ก็สิอยู่ประมาณ ใกล้เคียง2 ปีแหละจ้า
ใกล้เคียง2 ปีนี่
อายุของควายนี่ก็สิใกล้เคียง 2ปี
พร้อมที่สิผสมพันธุ์ได้แล้ววันตอนนั้นนะ
จ้า แต่ว่าเว้าเลี้ยงตัวนี้เพิ่นเป็นสัตว์แล้วพี่น้องจ้านี่เพิ่นขึ้นแล้วเนี่ย มื้อนี้ควายเพิ่นขึ้นเนี่ยแต่ว่า ก็ว่ามันน้อยอยู่เนาะก็เลยบ่ทันได้อยาก
แต่ว่าสีผสมที่หรอกเดี๋ยวไป
ผสม
ผสมตัวบ้านโคกใหญ่นะ สาวน้อยครับนะ
นี่แหละจ้าเพิ่นเปิดอยู่จ้าพี่น้องสนใจกะ โทรมาหาเราก็ได้พ่อกาจ้า พ่อกา เบอร์โทรเนี่ยจ้า กะบ่เป็นหยังจ้าเดี๋ยวสิขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ที่หลังเนาะจ้าเพอกาแล้วจื้อเบอร์บ่ได้ เดี๋ยวสิขึ้นไว้ต้นคลิปเลยจ้า สิขึ้นไว้ให้ต้นคลิปเลยเพิ่นเปิดราคาทั้งสองตัวจ้านี่แหละจ้าเจ้าของควายก็ได้จ้าพ่อกาพ่อหยังเกาะซื้ออีหลีอะ
พ่ออุทิศราชาภักดีผู้ช่วยหมู่11
พ่ออุลิศราชาภักดีผู้ช่วยหมู่11บ้านโนนสะอาดตำบลบ่อใหญ่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามจ้า ถ้าสนใจกะจังโทรหาเราเอาเด้อจ้าแล้วก็มาเบิ่งตัวจริงกันเอาเดี๋ยวสิขึ้นเบอร์โทรไว้ให้จ้า จ้าเพิ่นมีแพ็คคู่จ้าพี่น้องจ้า ไข่อ่องป่องเบิด จ้ามื้อนี้กะฝากไว้แค่นี้จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เดือนเพ็ญเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้ ผู้ทำคลิปเด้อจ้า ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเดือนเพ็ญ ชาแนลค่ะ